ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมารดน้ำกระบองเพชรกัน ต้นนี้ก็ต้องรดสำคัญมาก น้องยิมโนแคลิเซียม สายรุ้งของเรา ยิมโนตัวแม่ ตัวนี้คือน้องขนนก ขนนกมั้ง น่าจะใช่ กระบองเพชรเบบีไม่ได้มารดนาน น้องยังอยู่ดี หยดน้ำลงไปแบบนี้ ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ รดน้ำกระบองเพชรนะ